อิ่มบุญอิ่มใจ เก้าจิรายุพร้อมครอบครัว ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพถวายอาหาร โดนัทไอศครีม และแฮมเบอร์เกอร์ สำนักสงฆ์ศูนย์เบญจธรรมดอนเมือง เรียกว่าหล่อทั้งกายและใจจริงๆค่ะ สำหรับพระเอกหนุ่มเก้าจิรายุ พร้อมครอบครัวที่มักจะออกมาทำบุญและช่วยเหลือคนอยู่เป็นประจำล่าสุดหนุ่มเก้าได้ไปร่วมทำบุญ เป็นเจ้าภาพถวายโดนัท ไอศครีม แฮมเบอร์เกอร์ ณ สำนักสงฆ์ศูนย์เบญจธรรมดอนเมือง ให้แก่เหล่าพระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวนกว่า ห้าสิบ รูป งานนี้นอกจากจะอิ่มบุญอิ่มใจให้การสร้างบุญกุศลครั้งนี้แล้ว หนุ่มเก้าจิรายุยังนับเป็นพระเอกอีกคนที่เข้าวัดทำบุญอย่างต่อเนื่อง นับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวจ้า เรียกว่าหล่อทั้งกายและใจจริงๆนะจ๊ะ